พี่น้องเดี๋ยวออกก่อนครับ ออกก่อนออกก่อน ครับพี่น้อง สวัสดีตอน บ่ายๆเย็นๆครับ พอดีขับรถไปสวนมา ไปสวนไปรดน้ำต้นไม้มาครับ พอดี ขี่รถมาเลาะถนนเลาะดูพึ่งมิ่มมาเลยครับมามาเห็นรังหนึ่งครับ ใหญ่อยู่ครับ ฟุกเลยครับพี่น้อง สำใจครับ ตัวปิดตัวปิดหัวหนามไม่มิดเลยครับ ใหญ่พอสมควรเลยครับพี่น้อง นี่ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ ไปพี่น้อง สุดยอดสุดยอดใหญ่ใหญ่เลยครับ รังก็ใหญ่ ขาวๆเลยแหละครับ ไป เดี๋ยว เตรียมตัวสักครู่ครับพี่น้อง วันนี้ไปสวนมา ก็เลยขี่รถดูมาเรื่อยๆไปสวนกันนู้นป่ามะม่วง ไปรดน้ำต้นไม้ครับ ไปน้องเดี๋ยวสักครู่ จัดการกันเลยครับ ไปพี่น้อง ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อนไฟแช็กอยู่ข้างในดูหน่อย เดี๋ยว สวยงามพี่น้อง ปล่อยให้ล่มอยู่งั้นแหละครับ โอ้ยรังขาวเลยพี่น้องเลย อืม สวยพี่น้อง อือหือหัวหนามเจ็บๆเลยครับ อืม สวยงามเลยพี่น้อง แก้ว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  ขับรถมามองดูเห็นพอดีครับพี่น้อง โอ้โหน้ำสีแตก พี่น้องเอ้ย มีกิ่งแต้มหัวหน้ำ อันตรายแล้ว ได้แล้วครับพี่น้อง อืมพี่น้องเลย สวยงาม ใจ แก้วแก้วแก้ว ไปพี่น้องเดี๋ยวออกก่อนครับ ออกก่อนออกก่อน โอ้โห พี่น้องเลย แก้ว อ่านเลย สวยงามพี่น้อง เดี๋ยว ไป กลับบ้านพี่น้อง อ่านครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องครับผม ไปกลับบ้านครับ สวยงามครับ หนึ่งลัง บิ๊กบิ๊ก ครับผม